ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel
ครับ
คลิป spoil ป้อยป้อยมาอีกแล้วนะ
อ่า
วันนี้เป็นการ spoil ชุดอะไรเอ่ย
อ่า จี แอล ดี ศูนย์หนึ่ง เนาะ
อ่าซื้อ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 นาอาเลนอาดาร์กเดอะดาร์กเลน
ครับ
ซูซึนาโมริ
อ่า
อ่าโอเคนะครับ ก็น้องๆถามพี่ แอล ดี มันเป็นไงอ่ะผมเคยซื้อมา อี บี ที ดี บี ที อธิบายน้องฟังก่อนไหม
อ่า ก็ดีครับจะได้รู้จักแพลตฟอร์มของรหัส
อ่า ใช่
แอล ดี
แอล ดี เป็นชุดเลอ่าย่อมาจากคำว่า L มาจากคำว่า Legendary
อืม
นะครับ หรือ Legend
อ่า
แล้วก็ D แปลว่า Deck
ครับ
ก็คือ Legend Deck คือจุดสูงสุดอ่าอะไรนะจุดจบของ deck อ่ะ
ไม่ใช่ deck ในตำนาน
มันเออมันมันจุดจบมันมันมันอะไรเขาเรียกว่าอะไรคล้ายๆกับจุดจุดสูงสุดของ deck อะไรประมาณเนี้ยเนาะ
deck ในตำนานก็ได้เออ
เออ deck ในตำนานเอออธิบายง่ายคือ
อ่าง่ายๆแล้วกันเออ
deck ในตำนานเออก็คือมัน deck ในตำนานคือมันจะละเอียดทุยไม่ใช่
ไม่ใช่ตำนานไป
deck ในตำนานคือมันจะเป็นชุดหนึ่งของ Vanguard ถ้าเป็นในเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
คือเขาจะออกมาค่อนข้างเรียกได้ว่าออกมาแล้วเก่งกว่า ที ดี อีก
อืม
ที ดี ภาคแรกๆเราซื้อสี่กล่องก็ยังไม่เก่งใช้แต่หน้ากล่อง
อ่า อ่า ครับ
พอภาค G เราซื้อสองกล่อง
สองกล่อง
อ่าถึงจะเก่ง
ครับ
ต้องมี booster สักหนึ่ง booster
อืม
ทำให้มันเป็น deck รวมสมบูรณ์แบบ
อ่าฮะ
แต่ถ้าเป็นรหัส แอล ดี ปุ๊บทุกอย่างสมบูรณ์
เปิดมาปุ๊บโหดเลย
ใช่เปิดปุ๊บโหดเลยนะครับกระโดดกัดคอเราได้เลยไม่ใช่
จริงๆ โหดจริง
อ่ะ ก็มันคือเอาง่ายๆมันคือ deck ที่เหมือนรวม booster ไปแล้วอะ
ๆ ครับ
แล้วก็มีตัวหลักให้ค่อนข้างดี
อืม
ก็คือง่ายๆคือตัว deck อะมันจะมีเกือบทุกอย่าง
ครับ
ให้อย่างละสี่ใบ
อืม
และทั้ง deck มันจะมีถ้าไม่รวม stride อะตัว deck อะมันจะมีทั้งหมดห้าสิบและ stride ให้มาถึงสี่ใบในชุดเดียวด้วยกันอันนี้ของญี่ปุ่นนะ
อ่าฮะ ครับ แล้วเป็น stride หลักไหมนะ
ใช่จะเป็น stride หลักอันนี้ของคือของญี่ปุ่นนะ
ครับ
แล้วก็จะในชุด แอล ดี จะมี accessory ต่างๆเสริมค่อนข้างมาก
อืม
accessory ก็จะมีอ่ากล่องเล็ก
ครับ
กล่องเล็กเขาเรียกว่า
กล่องใส่เล็กในเคส
deck case แล้วก็ sleeve
อ่า
อ่าเป็น sleeve ลายของชุดชุดนั้น
จุดนั้น
อ่าแล้วก็จะมีเขาเรียกอะไร storage storage คือกล่องเก็บกล่องใหญ่นะครับก็จะหลักๆก็จะมีอ่า
อืม กล่อง
accessory ตระกูลนี้เนาะ
ครับ
แล้วก็อาจจะมีการ์ดเคาน์เตอร์อะไรบ้างตามภาษา Legendary
นู่นนี่นั่น มีโปรโมแถมนิดหน่อย
ใช่โอเค Legendary Deck
ครับ
เป็น deck ที่ออกมาตอนนี้ของญี่ปุ่นออกมาแค่สองชุด
ครับ
ของไทยกำลังจะออกตามคือชุดที่หนึ่ง
อ่า
ที่เป็นแคน Shadow Paladin
ครับ
นะครับนะ
ซึ่งเป็นการออกครั้งเดียวในภาค G อันแรก
ใช่อุ้ยออกถือว่า
เฮ้ยครั้งแรก ครั้งแรกในภาค G
สี่ครั้งอะออกไปสองสี่ภาคออกไปสองครั้งอะตอนเนี้ยก็เท่ากับว่าโอ้นานอยู่นะกินค่อนข้างนาน
เป็นเป็นการออกครั้งแรกในภาคนี้
ใช่เป็นการออกครั้งแรกเป็นการออกครั้งแรกใน Vanguard ด้วยซ้ำที่มีชุดอย่างนี้ออกใช่ไหมแล้วก็ในกำหนดการประมาณเดือนมีนาครับเป็นแบบ
อ๋อเออ ครับ
full option
อื
อ่าก็มีมีตามญี่ปุ่นเลยเห็นเขาบอกกัน
อ๋อ
แต่ว่าของหลังจากนั้นไม่รู้ครับ
ครับ
โอเค
เขาว่ากันว่า
เขาว่ากันว่านะครับ
เป็นข่าวล่ำข่าวลือ
โอเค มาถึงเรื่อง skill กันดีกว่า ในชุดนี้อย่างที่บอกไปเป็น
อ่า
Shadow Paladin
ครับผม
และเป็นของเลน
เล่น
นะครับ เป็นตัวตัวร้ายในตำนาน
ครับ
Dark เลนใส่ชุดเดียวกับลิเกนะครับ
ตัวร้ายเหรอ
นะ ตัวร้ายตัวร้าย
ร้ายจริงอ่ะ
จริงภาคแรกเป็นตัวตัวร้ายนะครับ
อ๋อ
ใส่ชุดเดียวกับลิเก
อ่านับก็ได้นับก็ได้
โอเคโอเคอ่ะ มา spoil กันเลยดีกว่าเราอธิบายกันไปแล้วเนาะ
ครับผม ครับ
ในชุดนี้ครับ ให้ trigger มาเนี่ย เดี๋ยวน้องฟังแค่ trigger น้องจะรู้แล้วว่ามันพิเศษยังไง
ครับ
ปกติ ที ดี จะ trigger เสถียร
ใช่อย่างละสี่
อันนี้ให้ trigger เป็นคีแปด draw สี่ heal สี่มา
โอ้โห
โอ้ไม่ต้องหาจัดให้นะครับแต่ว่า
เปิดทีเดียวครบ
ตัว trigger จะมีแค่ตัวหนึ่งที่ติด text คือ draw trigger
อืม
นะครับ ที่มีความสามารถ active อ่าชื่อก่อนชื่อก่อน
อ่ะฮะ
how
How O
how o R U
โฮโอโฮ โอ
O O ถ้า how o นี่ R U
How are you
โอเค O O
ไม่ใช่โฮโอ
นะครับ รหัสรหัสก็คือ ที ดี นั่นแหละนะ
ครับ
มีความสามารถความสามารถเดียวครับ Active ในช่อง rear guard นำมันเข้าสู่ soul
อืม
อ่าเลือก unit ของเราหนึ่งใบบวก สามพัน จนจบ turn ก็คือเอาเข้า soul บวก สามพัน นั่นแหละในการ trigger
เป็นดอธรรมดาสามัญ
คล้ายๆของรอยอน
ยาโซบวกสามพัน
ใช่ โอเค อ่ะ เราก็ข้าม trigger อื่นไปเนาะ เดี๋ยวพี่ขึ้นรูปให้ดูนะครับ
อืม
มันก็เป็นคีก็เป็นคีอีกสองแบบแล้วก็เป็นคิวอีกแบบหนึ่งแค่นั้นเอง
ครับ อืม
แล้วก็ตัวต่อมาครับ เป็นตัวเริ่ม
ครับ First Vanguard เนาะเป็น Full Ball Brave นะครับ
Full Bow Brave นะครับ
skill ก็คือ Gen Break หนึ่งนะฮะ
อ่ะโฟลันเนอร์ก่อน
เออ Forerunner
ถอยได้ โอเค
ถอยได้อ่าแล้วก็เป็น
นะครับ
skill Gen Break หนึ่งเนาะ counter blast หนึ่งนำ unit นี้เข้าสู่ soul
อ่ะฮะ
เอ่อหาการ์ดหนึ่งใบที่ติดชื่อ Blaster โชว์ให้อีกฝ่ายดูแล้วก็นำขึ้นมือ
อ่า อ่า ก็คือถ้า gen break หนึ่งเขาจะ blast หนึ่ง
อืม
คล้ายๆตัวของโคโน่ที่มันไว้ search สามเลยอะแต่ว่าอันนี้คือเข้าปุ๊บ
ใช่
แล้วก็สามารถหาหนึ่งตัวที่ชื่อ Blaster
อืม
แต่ว่าข้อดีคือมัน Blaster อะไรก็ได้ไง
ใช่
Blaster Dark ธรรมดา Blaster Dark Revenger Blaster Dark Abyss
อืม บลัส เตอร์
Blaster Dark นี่ในนี้มี Blaster Dark อีก
เออ
อ่า หรือ Blaster Blaster Phantom Overlord Blaster Phantom Blaster เต็มเลยนะ
อืม ทุก Blaster หาได้หมดครับ
ใช่ เพราะมันบอกว่าแค่ชื่อ
ขอแค่บลัสเตอร์
Blaster นะครับ โอเค ก็จบไปกับตัวเริ่ม
คุ้มค่า
คุ้มค่าสำหรับตัวเริ่มนะครับ โอเค มาที่เกรดหนึ่งใบแรกกันเลยนะครับผม
ครับ Advanced Battle Knight นะฮะ Crudas นะครับ
คลอดัสคลอดัส
Crudas อ่ะ
นะครับอ่าก็คือคลอดัสใน Revenger เปลี่ยนเป็นเกรดหนึ่ง
อืม
มี skill ค่อนข้างยาวนะครับเป็น
ครับ
Continue ในช่อง rear guard นะครับ
ครับ
gen break หนึ่ง
อืม
อ่าใน turn ของคุณนะครับ ถ้าการ์ดเกรดสามของคุณน่ะ มีชื่อว่า Blaster ในชื่อ อ่า แสดงว่าเป็น Blaster ตัวไหนก็ได้ แต่ต้องเป็นเกรดสาม
ครับ อืม
นะครับ ในชื่อนะครับ unit นี้จะบวก สองพัน
อ่า
เท่ากับว่าถ้าใน turn เราปุ๊บ gen break หนึ่งแล้ว
ครับ
van ติด Blaster
อืม
ไอ้นี่ บวก สองพัน
สองพัน
ก็เท่ากับว่ามันดี เก้าพัน เลย
อ่า
นะครับ แล้วก็ได้รับ text auto ต่อเนื่องด้วยนะครับ เมื่อ unit นี้ boost นะครับ boost ให้กับตัวที่ชื่อว่าโดลิน
อืม
นะครับ ในในการ์ดที่ชื่อว่าโดลินในชื่อนะครับ
อ่าโดนลีไหนก็ได้แหละ
อ่า โดลินไหนก็ได้มันจะมีโดลินอยู่สองตัวแหละนะครับไม่ใช่โดลินเดอะทัตเตอร์นะ
ครับ ฮะ
คนละตัวกันนะอิเลกูล่าโอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้า boost ปุ๊บ unit มันอ่าตัวนี้พลังจะบวก สองพัน เท่ากับว่าถ้ามันเอาจริงๆก็คือถ้ามันอยู่ในสนามอะ
อืม ครับ
แค่ boost มันแค่ยืนอยู่ในสนามแล้ว van ชื่อ Blaster มันบวก สองพัน แล้วเป็น เก้าพัน แน่ๆ
อืม
แต่ถ้ามัน boost ให้ตัวที่ชื่อโดลีนด้วยอ่ะมันกลายเป็น boost หมื่นหนึ่งให้โดลีนเลย
โอ้
แค่นั้นเองแต่ถ้าสมมติมัน boost ให้ตัวอื่นมันก็มันไม่ได้บอกว่าเมื่อตีมันบอกว่าบวกเลยเพราะเท่ากับว่ามัน
ครับ
boost เก้าพัน ได้ตลอดเวลาแค่ gen break หนึ่งแล้ว
อืม
van ชื่อ Blaster แรงไหม
แค่นี้ก็เกินหน้าเกินตาชาวบ้านเขาแล้วนะ
ใช่แรงนะโอเคตัวต่อมาครับ
ครับ Dark Heart Trumpeter ครับผม
ก็ Dark Heart Trumpeter เป็นเกรดหนึ่งอีกตัวหนึ่งอันนี้ถ้าจำได้จะเป็นตัวตระกูลเป่าทัมเป็ตในตระกูลพวกพาลาดินนี่แหละนะครับมี
อืม ครับ
skill auto ในอ่า gen break หนึ่ง
ครับ
อ่าเมื่อ unit นี้เข้าสู่อ่าช่อง rear guard อ่ะขออภัย gen break หนึ่ง
อ่ะ
soul blast หนึ่ง
ครับ
เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard ถ้า vanguard คุณเป็นเกรดสามติดชื่อว่า Blaster
อืม
อ่าใน name ชื่อว่า Blaster นะครับสามารถจ่ายค่า
ครับ
cost จ่ายค่า cost สามารถค้นหาการ์ดหนึ่งใบนะครับที่ไม่ใช่ตัวมันอ่ะ
เออ ใครก็ได้หามาหนึ่งใบ
เออ call ลง rear guard จากนั้นสับ deck
ครับ
ง่าย
ใช้ง่าย
ลงมา soul blast หนึ่งและ deck บอกว่า Shadow Paladin ล่าสุดมันไม่มีตัว soul blast
อืม
soul มันแน่นอันนี้ลงมาปุ๊บ soul blast ทิ้งได้
ได้เช็คโซนแน่นอน
ได้ใช้ soul แน่นอนเรียกได้ว่าก็คุ้มค่านะครับเรียกออกมาเรียกต่อได้อีก
อืม
โอเคตัวต่อมาครับผมก็เป็นเกรดหนึ่งเป็น
พีจีจี
พี จี อันนี้ไม่ใช่ พี จี จี
อ๋อเหรอ
อันนี้เป็น P เป็น พี จี ที่ติดเทคมี
ครับ
skill
อ๋อ
ต่อเนื่องกับชื่อว่า Little Little อ่า Skill ว่า
สกันสกัน
สการสการวอส
Little Scan Watch นะฮะเนเมียนเนมานะ
เนมาน ก็คือตัว สามพัน ทิ้งจั่วทิ้งหนึ่งจั่วสองอ่ะ
อ่ะฮะ
นะที่เป็นเกรดสองอ่ะเนาะ
ครับ
อันนี้เปลี่ยนเทคครับก็มีเทคอ่าเป็น Sentinel ก็คือเป็น พี จี นั่นแหละ
อ่า
นะแต่ว่า unit เนี้ยมันสามารถป้องกันให้แค่ vanguard เท่านั้น
อืม
นะครับและถ้าใน damage zone เหมือน พี จี จี เลยแต่ถ้า
ครับ
damage zone มีการ์ดที่ชื่อเหมือนมันอยู่นะครับ
อ่า
ไอ้ขออภัยใน drop zone ใน drop zone มีการ์ดที่ชื่อเหมือนกันอยู่นะครับสามารถจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วทิ้งการ์ดบนมือจั่วก่อนด้วย
อืม อืม
ดูจั่วไม่พอใจทิ้งด้วย
จั่ว จั่วหนึ่งทิ้งหนึ่ง
เออจั่วก่อนนะแต่ปกติมันต้องทิ้งก่อนแล้วค่อยจั่วนี่จั่วก่อน
ใช่ แล้วก็เลือกทิ้ง
เออแต่เท่ากับว่าถ้าปา พี จี ปุ๊บต้องทิ้งมือก่อนถูกปะอันนี้คือการใช้
อืม
พี จีและแต่มันแยกเทคกันแต่ว่าเราจะได้จั่วหนึ่งแต่ต้องทิ้งหนึ่ง
ครับ อืม อืม
แต่ว่า skill มันก็มีข้อเสียเล็กๆคือมันไม่สามารถมันไม่สามารถ
เลือกได้อ่า
ไม่เอาได้เออมันเราต้องทำใช่แต่ว่าดูอ่านให้อ่านกลับไปอ่านที่ชื่ออีกครั้งมันชื่อว่า
บังคับใช้
Little Little
Little Scan Witch เนมาน
มันติดวิท
อืม
เท่ากับว่า
ใช้กับสายวิชก็ได้เออ
วิทมีพีจี ใช่ นั่นเองแค่นั้นเองง่ายๆแล้วก็น้องๆเราที่หา พี จี ใหม่นี่ พี จี มาแล้ว
คนนี้เลย
ในบล็อกให้สี่ใบ
ครับ
นะครับโอเคตัวต่อมาครับ
ทิชแบ็กเซตนะฮะ ชารอน
ชาลอนนะครับตัวเก่าคือตัวมานิลาแปดพัน
อืม
นะครับชาลอนตัวใหม่มีความสามารถสองอย่างด้วยกันค่อนข้างยาวเหมือนกันนะครับความสามารถอย่างที่หนึ่งเลย
ครับ
auto นะครับอ่าโชว์การ์ดเกรดสามหนึ่งใบบนมือนะครับนะเมื่อ
อ่า
unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard จากมือเรานะครับสามารถจ่ายค่า
อืม
cost ถ้าจ่ายค่า cost สามารถ search เกรดสามหนึ่งใบที่อ่าติดชื่อที่ชื่อว่าบาร์เตอร์ดาร์กอันนี้ชื่อบาร์เตอร์ดาร์กนะในชื่อนะครับผมนะแล้วก็
บัสเตอร์ดาร์ก
เลือกการ์ดหนึ่งใบจากนั้นสลับ deck แล้วก็เลือกการ์ดบนใบหนึ่งใบบนมือเราทิ้งไป
อืม
ก็เหมือนทิ้งไตธรรมดาทั่วไปเนาะเทคคล้ายๆทิ้งไตแต่ว่ามันทิ้งไตไม่ได้นะตัวนี้
ครับ
มันจะมีเทคอย่างอื่นแทนเป็น
อืม
text continue นะครับผมในช่อง
ครับ
rear guard นะครับอ่าเมื่อไอตัวเนี้ยถ้าอยู่ในช่อง rear guard ปุ๊บแล้ว
อืม
โดน skill ที่บอกว่าต้อง retire
ครับ
rear guard ทิ้งอ่ะเขาจะเรียกกันนะกินเพื่อน
อ่าฮะ กินเพื่อน
อ่าโดน skill กินเพื่อนนะครับ ถ้า vanguard คุณเป็นเกรดสามที่ติดชื่อ Blaster นะครับ
ครับ
นะอ่าเมื่อเรากิน unit ตัวนี้เข้าไปอ่ะ
ครับ
มันจะเท่ากับกินสองตัว
อืม
ก็เท่ากับว่าถ้าสมมติเป็นเมื่อก่อนบอกกินสามใบเราต้องกินหนึ่งสองสามถูกป่ะแต่ถ้ากินตัวเนี้ยเราจิ้มมันปุ๊บเป็นกลายเป็นสองเลย
ใช่
กินหนึ่งได้ถึงสองอะไรประมาณนี้นะครับนะแต่ว่า
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
van ต้องติดชื่อ Blaster แค่นั้นเอง
ครับ
ถึงจะทำได้โอเค ก็จบเกรดหนึ่งกันไปนะโอเคมาที่เกรดสองครับเกรดสองใบที่หนึ่ง
ครับผม ครับ บัตสเตเน็ตแบทเทิลไนท์นะฮะ โดเรียน
นะครับโดรินนะครับมีความสามารถก็คือเมื่อกี้นะเอาไว้เรียกกับคอรัสตัวเมื่อกี้แหละ
โดเรียน ครับ
มีความสามารถ continue ครับในช่อง rear guard gen break หนึ่ง
อืม
ใน turn ของเรานะครับ ถ้า vanguard เราเป็นเกรดสามหรือมากกว่าที่ติดชื่อว่า Blaster
อืม
ในชื่อนะครับ unit จะบวก สองพัน จนจบ turn
อืม
ทำให้มันตีได้ถึง หมื่นหนึ่งพัน
อ่า
โอ้โห เกรดหนึ่งตี เก้าพัน เกรดสองตี หมื่นหนึ่งพัน คุ้มค่าทุกนาที แล้วก็ได้รับ
แรง
text auto ด้วยนะครับในช่อง
ครับ
rear guard เหมือนกันเมื่อโจมตีนะครับโจมตี vanguard เนาะ
แล้วถูก boost ด้วย unit ที่ชื่อคอดัส
ชื่อคอดัสนะครับ unit เนี้ยจะทำการหงาย damage zone เลย เอาง่ายๆ
อืม
ไม่ต้องฮิต
อืม boost ตีหงายเลย
ตีแล้วถูก boost หงายเลย จบ
ง่ายง่าย
ง่ายๆ และตีและถ้าอันเนี้ยมันยืนมือหนึ่งถูกปะ
ง่ายง่ายๆครับ
คอดัสถ้า boost ให้มันคอดัสยืนเจ็ดพัน
อืม
บวกพลังถ้า Blaster บวกสองพันเป็นเก้าพัน
เก้าพัน
และถ้ามัน boost ให้เนี่ยอีกหมื่นอีกบวกเป็นหมื่นหนึ่งเท่ากับว่าคู่นี้ตีออกทีเดียวสองหมื่นสองและได้หงาย dam
อืม
ง่ายไหม
ง่ายๆ ใช้ได้จริงด้วย
เออ แค่เนี้ยได้ dam ใช้ด้วย
ไม่ขายฝัน
ไม่ขายฝัน โอเค ใบต่อมาเป็นเกรดสองใบต่อมาครับ
ครับ Dark Knight Maiden นะฮะ เออ
อ่าชื่ออะไรนะมามาชา
อืม มาชา
นะครับ มาชาวัฒนพานิชไม่ใช่
ไม่ใช่
ตัวนี้เป็นตัวรับ boost ครับ
ครับ
นะ มี text auto ในช่อง rear guard gen break หนึ่ง
ครับ
นะครับอ่า counter blast หนึ่งเมื่อ unit นี้โจมตี vanguard นะครับ และมีตัวที่
แล้วถ้าถูก boost
ถูกถูก boost ให้มัน มีตัวที่ถูก boost ให้มัน
อืม
สามารถจ่ายค่า cost ครับ จ่ายค่า cost หาการ์ดเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่า
นะฮะ
ฮะเอ้ยขออภัย สามารถหาการ์ดเกรดหนึ่งมันบังคับ
หาค่าแกนหนึ่ง
อย่างเดียว call ลงช่อง rear guard จากนั้นสับ deck
อืม
ก็คือปุ๊บถ้าเราตี boost เหมือน Twin Sword Twin Sword บอกเรียกเกรดสองรอยอนพาริน
อ่าฮะ
อันนี้ไม่เรียกเกรด
อ่าฮะ
นะครับ เรียกอาจจะมันเพื่อเรียกต่อเรียกตีอะไรก็
ว่าไป
แล้วแต่ศรัทธาเนาะ
แล้วแต่สถานการณ์
ใช่ โอเค ตัวต่อมาครับผม
ครับ อ่า ยูนาฮอดัส ชิล นะครับแม็กเลอร์
แม็ก แม็กเลอ
ครับ
แม็กเลอ
ครับ
โอเค เป็นตัวอ่าตัวนี้เป็นตัวป้องกันนะครับ เป็นช่วยช่วยป้องกันที่ดีนะครับ
ครับ
มี text auto นะครับ เมื่ออยู่ทำการ intercept
อืม
นะครับอ่าถ้า rear guard ของคุณอ่าขออภัย ถ้า rear guard ของคุณในแถวหลังใช่ไหม
อืม
มีหนึ่งใบหรือต่ำกว่านะครับ shield มันจะบวกหนึ่งหมื่น
อืม
ก็เท่ากับว่าตัวปกติมันจะเสียบปุ๊บมันจะแค่รวมแบบพลังที่บวกไปมันแค่ได้หมื่นเดียว แต่ถ้าเนี้ยข้างหลังเราไม่มี
ใช่
rear เราหรือมี rear แค่ตัวเดียว
อ่าฮะ
ให้หมื่นรวมกับพลังป้องกันตัวเองกลายเป็นหมื่นห้า
เสิบหมื่นห้า
ใช่เสร็จปุ๊บหมื่นห้าแต่ว่าข้างหลังต้องไม่ต้องมี rear แค่ตัวเดียวใช่ข้างหลังต้องโล่งโอเค
ข้างล่างต้องโล่ง
ก็จบเกรดสองเท่านี้
ครับ
เกรดสองมีสามตัวเองจริงๆ เพราะที่ทำให้มีสามตัวเพราะอะไร เท่าที่จำไม่ผิดคือ ไอโดลีนอะให้สี่
อ่าฮะ
ถ้าไอ
มาช่า
มาชาให้สาม
อืม
ไอแม็กแม็กเลน
แม็กแม็กแม็กเลอร์
แม็กเลอเนี่ยให้สาม
อืม
จำไม่ได้ว่ามันจะเขียนสองหรือสามยังไง
อ่าฮะ
เพราะว่าส่วนใหญ่อะจำได้ว่ามันให้เกรดหนึ่งเยอะ เพราะว่า deck มันเล่นกับเกรดหนึ่งนะครับ โอเค เกรดสามใบที่หนึ่งครับ เกรดสามมีสองใบ ใบแรกเลย
บัสเตอร์ดาร์กเดียโบ
Blaster Dark Diablo สั้นๆเลย
เออ
นะครับ ก็มีเทคสองอย่างนะครับ เทคแรกก่อน
ครับ
continue
ครับ
ในช่อง Vanguard Gen Break สองนะครับ เมื่อ unit เนี้ยจะทำการจ่ายค่า cost stride อ่ะ
อือหือ
ให้จะจะเอาง่ายๆคือถ้าใน turn เราอ่ะ เข้า turn เราแล้วเราทำการ stride อ่ะ ถ้า Gen Break สองแล้วอ่ะ
ครับ
ถ้าอ่าการ์ดในชื่อเราติด Blaster ในในในชื่อเนาะ
อือหือ
นะใช่ไหม
อ่า
อ่าต้องเรียกการ์ดที่ติด Blaster ในชื่อด้วย
ใช่
นะครับ คือถ้าเราจะ stride อ่ะ และตัวที่ stride อ่ะชื่อว่า Blaster อยู่แล้วอ่ะ
อืม
นะครับ เราสามารถทิ้งการ์ดบนมือเกรดอะไรก็ได้ทิ้งศูนย์ก็ได้
ครับ อ่า
มันบวกให้สาม gauge
ใช่
ก็เท่ากับว่าทิ้งศูนย์ปุ๊บกลายเป็นสาม
อ่าฮะ
ทิ้งหนึ่งปุ๊บพุ่งกลายเป็นสี่เลย
อืม
ทิ้งสามนี่กลายเป็นหกเลยนะครับ แต่ว่าต้อง
คือทิ้งกลายว่าทิ้งอะไรก็ได้แต่ต้องสไตล์บัตเตอร์
ใช่แต่ว่า แต่ต้อง stride เป็นตัวที่ชื่อว่า
ถูกไหม
Blaster ลงมาเท่านั้น
อือหือ
ก็ Blaster ก็มีเดี๋ยวมันจะมีตัว Blaster ในชุดมันให้ เราฟังแล้วกันเนาะ
ครับ
โอเค อันนี้คือเทคบนก่อน และมีเทคล่างครับ เป็น auto ในช่อง Vanguard นะครับ
ครับ
ใน turn ของคุณนะครับ ถ้ามี unit ที่ชื่อว่า Dark Dragon Phantom Blaster Diablo stride ทับมันนะครับ
อืม ครับ
สามารถ retire rear guard ฝั่งตรงข้ามได้หนึ่งใบ
อืม
โอ้โห ลงมายังยิงอีกนะครับ
สไตล์ลงมาสไตล์สไตล์
เนี่ย ก็เนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วเนี่ย Dark Dragon Phantom Blaster Diablo
อืม อืม
อ่ะเนี่ยเรียก Blaster ตัวไหนก็เรียกตัวนี้ไง
อืม
ลงมา stride ทับตัวเองถูกปะ
ใช่
โอเค
ยังโหด
นะโอเค ตัวต่อมาเลยแล้วกัน
ครับ
เรื่อยๆนะครับเป็น
ดาร์เกรสเมดนะฮะบาฮาฟแคร์
อ่า อ่า ก็ตัวนี้จริงๆจะเป็นตัวของเก่า reprint ถ้าจำหน้าของเขาได้เป็นตัว เก้าพัน ที่ลงมาในช่อง van ช่อง rear ก็ได้ แล้วเปิดสามารถเปิด top deck เอาหนึ่งตัวลง
ครับ
มาช่วยกิน
อื
นั่นเอง แต่ว่าตัวนี้จะเปลี่ยนเทคนะครับเป็นตัวยืนมือหนึ่งแล้วทีนี้
ม ครับ
มี text auto ในช่อง van ช่อง rear ก็ได้ Generation Break หนึ่ง Counter Blast หนึ่ง เมื่ออยู่นี้โจมตี hit Vanguard ฝั่งตรงข้าม
ครับ
สามารถอ่าสามารถ search การ์ดเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard จากนั้นสับ deck ได้
อื อืม
ก็เรียกได้ว่าถ้ายืนอันนี้มันยืน rear ได้ไงแต่ต้องตีคิดนะครับตีคิดก็เรียก
อ่าฮะ ขอแค่ตีฮิตก็พอ
ใช่เรียกพวกได้ก็เป็นเกรดสามอีกตัวหนึ่งที่ใส่มาเพิ่มให้ในชุดมันนั่นเองก็คืออาจจะมีบัดดักสี่อันนี้สามอะไรก็ว่าไปนะครับนะก็ว่าอีกทีสุดท้ายครับกับเกรดสี่ในชุด
อ่าฮะ อืม
ชื่อยาวมากและเท่มาก
รัก อ่าฮะ
ชื่อ
รักดากอนแฟนทอมบลัสเตอร์เดียโบ
นะก็คือ Phantom Buster Diablo เรียกสั้นๆนะครับมี
ใช่
text text เดียวยาวชิบหายนะครับมี
ครับ
text active ในช่อง Vanguard
ครับ
one per turn คือหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn
อืม
counter blast หนึ่งแล้วก็หงายการ์ดที่ชื่อเหมือนมันใน G Zone
ก็คือหงายตัวเองในทีโซนอ่า
อ่าหงายตัวเองใน G Zone ปุ๊บอ่าในใน turn ของคุณน่ะถ้ามันมีการ์ดหงายอยู่ใน G Zone สองใบ
อืม
หรือ
มากกว่า
มากกว่าจนจบ turn unit นี้จะบวกหมื่นบวกคีก่อน
อืม
นะครับแล้วก็ได้รับ text ด้วย
ครับ
auto ในช่อง Vanguard อ่า เราอ่ะเลือกเราอ่ะเลือก retire rear guard เราสามใบ
อืม
อ่ายังมีตัวจำได้มาที่บอกต้นคลิปว่ากินหนึ่งเป็นสอง
อ่ากินหนึ่งเป็นสอง
อ่าก็สามารถกินอันนั้นตัวหนึ่งกับอย่างอื่นอีกตัวหนึ่งก็เท่ากับสามแล้วเหมือนกันนะครับอ่ะสามารถ
อ่าฮะ
retire เรียก retire rear guard เราสามใบนะครับเมื่อ unit นี้โจมตี
อืม
นะครับสามารถจ่ายค่า cost ก็คือเอาง่ายๆมันเป็น active ใช่ไหม
ครับ
active counter blast หงายตัวเองก่อนถ้าหงายถ้ามี G zone หงายอยู่แล้วก็คือบวกหมื่นบวกคีไว้ก่อน
ก็คือใช้เป็น stride สองก็ได้
ใช่อ่ะมันไว้ใช้ใช้ stride สองเลยแหละก็คืออ่ะเหมือน
อืม
standby ไว้ก่อน
ครับ
แต่ว่าเอาข้างตีก่อนแล้ว van ค่อยตีได้ไงพอ van ค่อยตีแล้วเสร็จปุ๊บอ่ะไอ้คำว่า
อืม
van ค่อยตีอ่ะคือมันสามารถกินตัวที่ตีไปแล้วได้ก็คือ van ตีปุ๊บ
อ่าฮะ
text มันจะทำงานบอกเมื่อ unit โจมเมื่อ vanguard เราโจมตีเมื่อ unit นี้โจมตีใส่ vanguard ฝั่งตรงข้ามสามารถ retire การ์ดสามใบของฝั่งเรา ถ้า retire เสร็จปุ๊บนะครับ อ่าฝั่งตรงข้ามต้องกินการ์ดสองใบ
อืม
ก็คือบังคับให้ฝั่งตรงข้ามมา retire การ์ดตัวเองสองใบ
อ่าฮะ
ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ทำการ retire การ์ดสองใบ ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถ call การ์ดลงช่อง guardian ได้เลยจนจบการต่อสู้
โอ้ งี้ถ้าบอร์ดโล่งก็
ชนะถ้าบอร์ดโล่งเรามีสี่ dam เรามีโอกาสชนะสูงมาก
อ่าฮะ
ถ้าบอร์ดโล่งเรามีถ้าบอร์ดเขาโล่งแล้วเรามีสี่หรือห้า dam ฝั่งตรงข้ามเนี่ยคือเหมือนกับเหมือนเหยียบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะโดนหก dam แล้วอ่ะ
อือหือ
ก็คือเอาง่ายๆคือถ้าเราเราเล่นปุ๊บ ฝั่งตรงข้ามอย่างที่โดนเนี่ยสมมติเราสู้กับ Shadow เงี้ยเราต้องทิ้ง rear guard สักสองใบเพื่อเป็นค่า cost ของมันในการ retire แต่ด้วยซ้ำร้ายกว่านั้นน่ะไอ้คือจำจำเทคฐานบาดาร์กได้ไหมคือมันบอกว่ามันลงปุ๊บ
อ่าฮะ ลงปุ๊บ retire หนึ่งเลย
และถ้า ใช่ถ้ามันตัวที่ทับมันคือตัวเนี้ยมัน retire ทิ้งหนึ่ง
อือหือ
เท่าเท่ากับว่าในฝั่งตรงข้ามต้องมี rear guard ถึงสามใบเพราะว่าใบแรกจะโดน
อืม
retire ใบที่สองถ้าไม่โชคดีไม่โดนยิงซะก่อนก็คือจะเหลือสองใบก็รอดอาจจะทำการป้องกันด้วย
ฮะ อ่าฮะ
พี จี ได้แต่เราต้อง retire ของเราทิ้ง
ครับ
คือบังคับเราฆ่าตัวตายอ่ะ
อ่าฮะ
อ่าแล้วสุดท้ายคือถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มีให้กินหรือมีแค่ใบเดียว
ครับ
ซ้ำร้ายกว่านั้นถ้าฝั่งตรงข้ามมีตัวติด resist
อืม
กินไม่ได้
กินไม่ได้อีก
ใช่
โอ้โห
เพราะ resist มันบอกว่าไง
เพิ่งรู้เนี่ย
resist บอกว่าไง บอกว่าห้ามตกเป็นเป้าหมาย
ครับ
มันก็เท่ากับว่ามันลง resist ไม่ได้
อืม
เออทำไงอ่ะ กินไม่ได้
กินไม่ได้
ถ้าสมมติเรามีตัว resist ในสนามสองตัว เราทำการ retire พวกนั้นไม่ได้
อ่ะฮะ
ตายเอง
โอ้
เออ คือการวางสนุกค่อนข้างมหาศาลนะครับ เป็นเรียกว่ามาต้าเลย
เมตาเมตา
<laughs> โอเค มาต้า มาต้า <laughs> นะครับ ในตอนนั้นนะครับ เป็นการกดดันที่ค่อนข้างดี
ครับ
โอเค ก็จบกันแล้วกับการ spoil ชุด
แอลดีศูนย์
แอลดีศูนย์หนึ่ง นะครับ หวังว่าน้องๆคงจะชอบกัน เอามันเสริม Shadow ของเก่าสาย Revenger ก็ได้
อืม
เล่นสายเดียโบล้วนเลยก็ได้
ครับ
หรือจะไปรอสายคาเลตมาผสมก็แล้วแต่นะครับได้หมดนะครับ
ก็ได้แล้วแต่
ถ้าสดชื่นนะครับ โอเค อ่า อันนี้ลองถามนะ ตอนนี้อยู่กับแปะสองคน จริงๆก็เคยเล่นกับแปะตอนเป็นญี่ปุ่นมาแล้ว
ครับ อ่า
รู้สึกยังไง
โอ้ยพังบอร์ดเละเทะ
มันอาจจะไม่ได้ยิงเยอะขนาดแคนเผาอย่างนั้นรู้กับคางเง
ครับ
แต่คือมันก็ โอ้โหแบบ
คือมันต่อทุก turn แน่นอนชัวร์
มันเอาเอาข้างตีก็ได้อะแล้วแวนค่อยตีแล้วค่อย retire ทิ้งอะ
ๆอืม
คือต้องลงยังไงก็ต้องลงให้มันเต็มสักสี่ใบห้าใบไว้ก่อนอะ
ขั้นต่ำคือเราต้องมีเรียสักสามตัว
แต่ต้องไม่ติด resist
ใช่ ถูกต้อง
เออ ต้องไม่ติด resist ตัวหนึ่งด้วย แล้วต้องไม่แน่ใจว่าไม่โดนเขาตีตายด้วยอะ
อืม
ต้องคือต้องคำนวณอะคำนวณ turn เรายันไป turn เขาอะว่าเขาจะเล่นยังไงอะ มัน
เหนื่อยอ่ะ
มันกดดันนะ ถ้าสมมติสนามเราโดนกวาดอย่างเงี้ย เราเหลือศูนย์อะแล้วเขามาหนึ่งหนึ่งกับเราอย่างเงี้ย โอ้โห
เจ็บ
เจ็บนะครับ แล้วมันตีอะแล้วมันโดนที่ข้างได้อย่างเงี้ย เดียโบเก่ง เก่งมาก
จะตีก็สองทีแล้วอ่ะ
แล้ว ใช่ แล้วมันมีตัวต่อกันอะ ตัวต่อกันทำให้พลังมันสูงอะ
อืม
โอ้ย โหดนะ โหดมาก
พอได้อยู่
โอเคครับ ก็ประมาณนี้กันสำหรับวันนี้เนาะ
ครับ
กับการ spoil ชุด จี แอล ดี ศูนย์หนึ่ง อย่างที่บอกไป
อืม
ก็ขอบคุณมากแล้วกันทุกการติดตามในวันนี้นะครับนะหวังว่าน้องๆคงจะชอบกันนะ สนใจก็เดี๋ยวพี่ก็มีทำขายเหมือนเดิมนะครับนะยังไงก็ติดตามได้
อ่า
ติดต่อเข้ามาได้ทางเพจเนาะ
ครับ
ก็ขอบคุณมากกันที่ติดตามถ้าชอบก็กดไลค์ติดตามกด subscribe อย่างเช่นเคย ฝากด้วยเพจเราช่องเรามันกับไปเทอร์ครับ Channel จะมีคลิป Battle ดีๆอย่างนี้ดูอ่าไม่ใช่ Battle มีคลิปคลิป Battle
คลิปทอ
Deck Profile คลิป Talk
อืม
คลิป Top Five รีวิวของโอ้เยอะแยะนะครับ
อ่า ตัวนี้นั่น
เล่นเกมก็ยังมี
เออ
นะครับนะอย่าลืมเข้ามาดูกันนะครับนะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณอย่างเช่นเคยครับ
ครับ
ผู้สนับสนุนใจดีของเราคือร้าน ซีเจอาร์
พีเจ อาร์เมกาพลาซ่า
เมกะพลาซ่าชั้นห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ